โอเคทุกคนผมจะลงกันนะครับสาม สอง หนึ่ง และแล้ววันนี้ก็มาถึง สวัสดีครับผมทุกคนเห็นสิ่งนี้ใช่ไหมครับที่อยู่บนหัวผมเนี่ยเห็นใช่ไหมมันคืออะไรถูกต้องมันคือผมซึ่งหลายคนไทยจะมีผมเป็นสีดำแล้วเบื่อกันไหมเคยเบื่อกับสีผมตัวเองบ้างไหมก็ใช่แล้วครับผมวันนี้ผมจะมาย้อมผมผมเองนะครับให้มันกลายเป็นสี คือตอนแรกผมจะย้อมสีน้ำตาลแต่ว่ามันไม่มีผมก็เลยสั่งสีนี้มาทุกคน นี่ทุกคนมันก็คือสิ่งนี้เออผมไม่บอกนะยี่ห้ออะไรผมใจร้ายต้องการสีน้ำตาลแต่ว่ามันมีสีนะมันเอาสีเทาๆอ่ะเดี๋ยวจะแกะให้ดูบีบไอ้นี่นะครับลงมาผสมกันแล้วจากนั้นก็เอาแรงนะครับหรือว่าเอามือนี่ขยำขยำขยำหัวตัวเองนะครับแล้วก็จะออกมาเป็นสีประมาณนี้ไม่รู้จะได้สีอะไรการย้อมผมครั้งนี้นะครับผมไม่มีสีที่กำหนดนะครับมันออกเป็นสีอะไรคือสีนั้นเลยนะครับมา มีอยู่สองอย่างนะทุกคนที่ให้มาก็ซื้อจากเซเว่นนะครับแล้วผมจะใช้กล่องมันเองนะครับในการเอ่อผสมนะครับแกะไงเนี่ย ขาดโอเคมาอ๋อทุกคนมันมีวิธีใช้อยู่ข้างในวิธีใช้วิธีการผสมและย้อม ช่างมันนะทุกคนผมไม่รู้แล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่า
Oh my God!
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวก่อนที่ผมจะทำนะผมต้องไปสระหัวกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปสระหัวนะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกัน โอเคทุกคนครับผมมาแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเทอีพวกนี้ลงไปเลยนะผมไม่ใช้ถุงขยะครอบหัวไว้เพราะว่าการทำพวกนี้มันเปิดเสื้อนะจะโดนแม่ด่าก็วันนี้แหละ อ่ะประมาณนี้แหละครับทุกคนเดี๋ยวจะผสมอีนี่ลงไปก่อน <coughs> ถ้าอยากรู้นะกิมอะไรใช่ไหมครับเหมือนกระดาษห่อของขวัญนะแกะไว้ก่อนแล้วก็เอาตัวนี้นะครับอันนี้คือสี อ๋อยังไม่ได้เปิดเออเปิดแล้วอีกินเหมือนผักเลยทุกคนเฮ้ยทุกคนเหมือนขี้มูกเลย <laughs> อุ้ยเหม็นมากเหม็นมาก หูกลิ่นเหม็นมากทุกคนพูดจริงมันเหมือนสารเคมีแบบระดับรุนแรงมาก มันมันดมแล้วมันก็แบบมันรู้สึกสบายมันดมกาวนี่เปลี่ยนเป็นดมสีย้อมผม โอเคทุกคนขี้หยดสุดท้ายหมดแล้วนะครับอย่าไปดมมันนะมันอันตราย ก่อนจะทำนะผมจะใส่ถุงมือก่อนนะครับแต่ผมไม่มีถุงมือก็เลยใช้ถุงนี้นะครับเอาทุกคนลืมบอกนะครับผมจะย้อมแบบว่าข้างบนเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะแต่ข้างๆยังเป็นสีดำอยู่นะครับผมอ่ะโอเคทุกคน <laughs> ตอนนี้เหมือนโดเรมอนยังไงก็ไม่รู้แล้วก็บวบลงไปนะครับผมโอเคทุกคนผมไม่มีกิฟต์นี่ผมนับใช้ตัวนี้ไปก็ได้ โอ้ แบ่งหัวก่อนแบ่งผมไม่แบ่งหัวโอเคเทปนี้ครับ mark เอาไว้นะครับสำหรับที่ที่ผมไม่อยากให้มันโดนนะนี่
เฮ้ยว่าออกยากมากเลยนะผมร่วงนะ
จริงเหรอผมร่วงเลยเหรอจะแปะนะทุกคนโอ้ยโอ้โอ้
เออ
ข้างหลังประมาณไหนดีประมาณนี้แล้วกันมองไม่เห็นมันจะเท่ากันไหมเนี่ยอยากรู้จริงๆเลยโอ้ยเจ็บมากเจ็บมากเอ้าโอ้ยพันหัวไปแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวอย่าจะตัดผิดไปตัดผมนี่ซวยเลย โอเค น่าจะประมาณนี้นะที่ผมคิดไว้โอเคทุกคนประมาณ <laughs> มันกลายเป็นตัวอะไรเนี่ย มีข้างหลังด้วยอ่ะ ก็เอาออกมาสิก็เอาออกมาอ้าวอ้าวของขาดอ้าว อ้าวโอ้โหอย่าดึงออกดึงผมมาเฮ้ยทุกคนผมว่าผมตรงนี้ก็เท่ดีนะเฮ้ยจริงปะเนี่ยข้างหน้าข้างหลังโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะใส่สารออกซิเดชันใส่ถุงมือถุงยางไอ้ถุงมือกัน โอ้โหทุกคนโอ้ทุกคนวิปครีมวิปครีมนี่ทุกคนมาโอเคทุกคนครับผมจะทำการโคนมาแล้วนะสารเคมีระดับเข้มข้นเลยนะเนี่ย มันกระเด็น โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะอีทุกคนอ้วกเด็กขึ้นมาบนนี้แล้วนะโอเคทุกคนผมจะลงกันนะครับสามสองหนึ่งโบ๊ะอ้าวห่างจากโคนผมประมาณหนึ่งนิ้วตอนนี้ผมแนบชิดแสบตา มันเหม็นมากเออมันเหม็นเอาโดนเหรอเอา
นิดนิด
เช็ดออกเช็ดออก ออกปะ
นี่มันเลอะหู
อ้าวเดี๋ยวหูเปลี่ยนสีนี่ไม่ใช่เรื่องตลกกันนะอุ้ยแสบหัวโอ้ยแสบ
เอาแต่หัว
อุ้ยแสบมากทุกคนเขาบอกให้ห่างจากโคนผมประมาณหนึ่งนิ้วแต่ผมติดโคนผม ศูนย์จุดห้า นิ้วอุ้ยแสบแสบอ้าวแสบอ้าวมันเหมือนกับว่าเรากำลังจะโดนถอนผมออกทีละเส้นนะทุกคนเข้าใจความรู้สึกนี้ไหม <laughs> มันแสบมากอ้าวแล้วมันเหม็นด้วยมีทั้งแสบทั้งเหม็นทุกคนต่อไปผมก็ต้องรออยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ครบยี่สิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปล้างกันอยากรู้เหมือนกันว่าสีจะออกเป็นสีอะไร โอเคครับทุกคนผมได้ออกไปสระมาแล้วนะครับผมจะเช็ดหัวให้แห้งก่อนเท่าที่ดูตอนนี้มันก็เฮ้ยมันก็เปลี่ยนนะทุกคนพูดจริงสีเหมือนมาสค์ไรเดอร์เลยอะทุกคนตอนนี้กลิ่นสีนี่ยังอยู่อยู่เลยอะอ๋อมันจะไม่ได้กลิ่นได้ไงมันวางอยู่ตรงหน้าโอเคทุกคนน่าจะแห้งแล้วแหละ โบ๊ะ <laughs> เฮ้ยทุกคนเอ้ยมันน้ำตาลน้ำตาลดูดิดูดิเห็นไหมเห็นปะ เฮ้ยนี่เนี่ยสีเปลี่ยนแล้วทุกคนเฮ้ยมันใช่ผมไหมเนี่ยมันไม่เหมือนผมคนเดิมเลยแล้วตรงนี้มันมีสีใช่ปะสองสีเห็นปะเฮ้ยทำได้ทุกคนข้างหลังเป็นไง
เหมือนไอ้นั่นอะเบลจำแจนในแอทแทคออนไททันได้
โอเคเดี๋ยวผมเช็ดให้แห้งก่อนโอเคทุกคน Final Result นะครับออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ประมาณนี้ส่วนผมตอนนี้ผมก็กลายเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับเฮ้ยรู้สึกว่าผมจะนิ่มมากเลยนะเหมือนแบบว่ามันพังต้องรอดูว่าผมผมจะพังหรือมันจะรอดโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครอยากย้อมผมนะครับก็ย้อมเองได้ที่บ้านนะไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินหรอกแต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็อาจจะต้องแบบผมเสียหรือว่าอะไรแบบนี้แต่ผมก็ไม่รู้มันจะเสียหรือเปล่าถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปทุกคนบ๊ายบาย